พี่ๆเดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหน
จะรีบไปไหนนะครับ พอดีรีบไปครับวันนี้ครับพอดีจะไปส่ง ลูกค้านะครับโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะครับโรตารี่นะครับ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ ตัวนี้นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ ที่ อำเภอ โกสัมพีนครนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเราจะรีบไปส่งนะครับวันนี้ นะครับเวลานะครับเราจะให้ดูเวลานะครับ นะครับเวลา ตีสามห้าสิบห้านะครับ ตีสามห้าสิบห้านะครับโรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับลูกค้าเอาไปใส่รถไถ นะครับนิวฮอลแลนด์นะครับหรือคูโบต้าใส่ได้นะครับพวกคูโบต้า แอล สี่ห้า แอล สี่เจ็ด แอล ห้าสิบ นะครับหรือถ้าเกิดเป็นยันมาก็จะเป็น สี่เก้าห้าสิบหนึ่งนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วของทางร้านเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์หรือโรงกลึงสันติการช่างนะครับวันนี้นะครับเราจะรีบไปนะครับเดินทางประมาณสี่ร้อยห้าสิบโลนะครับเราไปส่งนะครับเราอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้านะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก ครับวันนี้นะครับเราจะไปเจอกันที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับบาย ครับใกล้ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเหลือเก้าโลนะครับแต่เราจะไปอำเภอโกสัมพีนครนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นะครับเราออกเดินทางมาประมาณตีสามห้าสิบห้านะครับตอนนี้นะครับเวลา สิบโมงสี่สิบสามนะครับกำลังจะเข้ากำแพงเพชรนะครับห่างประมาณ เก้ากิโลนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับไป ครับถึงไปที่เรียบร้อยนะครับที่อำเภอโกสัมพีนครนะครับ สั่งแบบโดยไม่ต้องมัดจำนะครับเรามีบริการส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับสวัสดีครับ คุณลูกค้าครับวันนี้มานะครับถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับส่งให้ กับคุณพ่อสมควรเรืองศิลป์นะครับตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้เรามากำแพงเพชรเป็นครั้งแรกนะครับครับผมจะขอแนะนำวิธีใช้เลยนะครับครับเบื้องต้นครับคุณ รถไถรุ่นไหนครับ
สองศูนย์จุดห้าศูนย์ครับ
นิวฮอลแลนด์นะครับ
ใช่ครับ
สองศูนย์จุดห้าศูนย์นะครับ โอเคนะครับใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับผมขออนุญาตเริ่มมาจากฝั่งฝั่งทางด้านนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโรตารี่ ตัวใหม่ล่าสุดของบริษัทฟาร์มเทคเลยนะครับ
ครับ
ครับก็จะมี ฝาครอบโซ่นะครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ
ครับ
ระบบตั้งโซ่อัตโนมัติโซ่เป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบ ครับแล้วก็เรื่องใบนะครับใบโรตารี่นะครับหนาเจ็ดมิล นะครับหนาเจ็ดมิล นะครับหนาเจ็ดมิล นะครับโรตารี่ เอ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นรุ่นเก้าแถวปั่นนะครับห้าสิบสี่ใบ เริ่มมาเรื่องของแขนนะครับแขนยอยนะครับแขนสลักครบทั้งสามนะครับ
ครับ
เรื่องหัวเกียร์นะครับ ระบบหัวเกียร์ใหญ่เฟืองแบบเฉียงนะครับลูกลูกปืนใหญ่ลูกปืนใหญ่เฟืองใหญ่หัวเกียร์ใหญ่นะครับเฟืองแบบเฉียงลดแรงกระแทกลดแรงสัมผัสได้ดีนะครับ ทางด้านนี้นะครับเป็นเสื้อลูกปืนใหญ่นะครับหัวหัวเกียร์ใหญ่หัวลูกปืนใหญ่นะครับเป็นเราทำหัวจระบีมาให้นะครับขาสกีเป็นขาสกีสองชั้นนะครับ ระบบฝาท้ายนะครับเป็นรูปตัว เอส ระบบฝาท้ายเป็นรูปตัว เอส นะครับปาดดินเรียบนะครับเราสามารถเปิดฝาได้ปิดฝาได้นะครับตั้ง ตั้งตรงรูนี้นะครับครับนะครับแล้วก็เนี่ย
ขาสปริง
ปรับ ขาสปริงนะครับปรับได้ ครับ นะครับตัว เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Super เจน ที นะครับเป็นรุ่น ฝาท้ายเป็นรุ่นตัว เอส แล้วก็หนาสามมิลนะครับชั้นแรกนะครับมีสองชั้นนะครับชั้นแรกหนาสามมิลชั้นสองก็หนาสามมิลนะครับรวมเป็นหกมิลนะครับชั้นสองจะเสริมตรงขาสปริงนะครับ ทางบริษัทแก้ไขมาเรียบร้อยนะครับเรื่องการฉีกขาดนะครับ เป็นความแข็งแรงทนทานนะครับและที่สำคัญนะครับตรงนี้จะมีตาแมวดูแล้วนะครับ จะมีตาแมวดูระดับน้ำมันดูว่าน้ำมันขาดหรือน้ำมันดำหรือน้ำมันสกปรกเราสามารถดูตรงนี้ได้ครับเติมน้ำมันเข้านี่นะครับถ่ายไปทางด้านหน้านะครับเป็นที่ถ่าย ครับเรื่องการรับประกันนะครับ รับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทมีเบอร์โทรฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไหล่นะครับแล้วก็มีนะครับแผ่นเพจราคาสินค้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรผมอยู่ด้านหลังนะครับมีปัญหาโทรหาบริษัทก็ได้หรือโทรหาผมก็ได้ นะครับทุกครั้งนะครับเราจะเขียนนะครับใบรับประกันให้คุณลูกค้าทุกครั้งนะครับสำหรับทางร้านเรานะครับเราจะเขียนทุกครั้งโดยไม่ลืมนะครับ เพื่อเป็นการรับประกันให้คุณลูกค้าหนึ่งปี นะครับนะครับ ครับผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับตอนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับคือจัดไฟแนนซ์นะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับสาขา นะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ถ้าเกิดท่านลูกค้าที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับสามารถติดต่อนะครับสาขาที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับจังหวัดกำแพงเพชรหรือจังหวัดไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเอาสาขาที่อยู่ใกล้เคียงหรือเบื้องต้นนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้เราก็ได้นะครับเราก็จะหาสาขาที่อยู่ใกล้เพื่อจะติดต่อให้กับคุณลูกค้านะครับบริษัทศักดิ์สยามช่วงนี้ดีมากเลยนะครับสามารถ ยื่นเรื่องเข้ามาหาผมแล้วก็ผมจะส่ง ไลน์เข้าบริษัทนะครับบริษัทก็จะหาตัวแทนที่อยู่ใกล้ที่สุดให้นะครับสาขาที่อยู่ใกล้ที่สุดให้นะครับเบื้องต้นนะครับราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับคุณพ่อใช้เงินดาวห้าร้อย
ห้าร้อย
จัดเงินจัดไฟแนนซ์ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ
ครับ
จัดไฟแนนซ์ห้าหมื่นแปดพัน ครับคุณพ่อครับได้รับโรตารี่ฟาร์มเทคแล้วคุณพ่อเอาไปใช้ ทำนาหรือไร่ครับ
ทำนาครับ
ทำนาเนาะ
ครับ
ทำทั้งนาและไร่หรือเปล่าครับ
ไร่บางทีก็ไปปั่นทำข้าวโพด
โอ้บางทีก็ข้าวโพดเนาะส่วนมากจะเป็นนานะครับ
ครับสำนักนาเยอะ
ปีหนึ่งทำกี่ครั้งครับ
สองครั้งอ่ะเต็มที่ครับ
โอ้เต็มที่สองครั้งโอเคนะครับคุณพ่อได้เบอร์โทรศัพท์ผมมาจากช่องทางไหนครับ
จากไอ้อะไรมุกไอ้
YouTube
ยูทูบครับ
เปิดดูจากช่องทาง YouTube เนาะเปิดมาเจอผมเห็นว่ามีระบบเงินผ่อนก็เลยสั่งเนาะ
ครับ ครับ
ครับวันนี้ถ้าเกิดใช้ดีนะครับฝากคุณพ่อช่วยแนะนำต่อด้วยนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ